มา วันนี้เรามากิน ผัดหอยลายใส่น้ำพริกเผากันครับ ลอยไม้ ลอยไม้ เอา ลองเล่กะโหลลอยไม่ลอยเอา อืม จำจำ กินข้าวด้วยกันนะครับ อืม เจ้าตายก็หนามหมากนะหนามต้วมเนี่ย เอาใจสวยนะครับ ต้วมนักหรือ อืม ว่างๆพี่น้องก็ตำกินดูนะครับ ยิงโยโยเต้วเกเรนี่สบายเลย มันมีกล้องกินได้ตลอด อาหารทะเล โจรับมันก็บอกเพื่อนต้องมาสิบวันแล้วบอกโอ้ มันอีสานกันเหมือนแล้ว ก็หน้าหนาวฝนก็ตกอยู่บันนี้แล้ว ต่อเนื่องเลย อืม อร่อยมาก เข้มกำลังดี สุดยอดเลย ไปหาซื้อแต่ละไม่มี ไม่เก้า เราก็ลืมว่า เมื่อซุ่มก้าวปากตาย ชุดตายไปเจอที่แมคโคร ไอ้ที่แมคโครมันก็เลือดอยู่ตุ้งเดียว <laughs> น้องคนนั้นก็ยื่นพริกแล้วพริกแล้ว ไอ้เราก็ว่า ถ้าเตือนไม่เอาพวกหมอ <laughs> เราก็เลย ก็ไม่เอาวันนี้เลยเราก็เอาเราก็ตั้มคนใกล้มา มีอีกไหมครับก็เหลือตรงนั้นแหละตรงเดียว <laughs> โอ้โห ตื่นแต่เช้าตู่ไปตลาดสดไม่มี มีแต่กุ้ง กุ้งก็มีทุกวัน จริงๆทำเป็นธุรกิจได้เลยนะโบเลี้ยงห้อยนี่ แต่เว้นมันมีบริษัทอยู่บริษัทหนึ่งอะเจอไอ้ไอ้นี่ตั้งหลายอันนึงผลิตภัณฑ์ของมันอะ ใกล้ช่องแมคโครได้ปะ ผักพวกนี้ก็อร่อยมากแล้ว อือหือ ฉ่ำมาก เคยเห็นไหมขี้ตกใจไหม ได้ยินเสียงนึกว่าก็จุดปู <laughs> วิ่งตาตื่นมา ไอ้น้องอยู่มันเล่นหลัง มันก็นึกว่าเขาจุดปูแล้ววิ่งตาตื่นมา อืม หอมเนาะ พอลอยลอย และน้ำก้าวตะกำ กับตาย เช้านี้ก็สิบหกองศาเย็นเจี๊ยบ <laughs> ถ้าบนดอยมันคงจะเหลือแปดเหลือหก วันนี้กระป๋องปลากก็ ตอนนี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับครับสวัสดีครับ